ทุกคนอาได้เลยหน้าซับได้ตัวนี้นะอุย้ยกลนขาดแล้วทุกคนเอ้ยตัวนี้เจอว้าเห็นเังล้วทุกคนอู้อตัวนี้ตัวใหญ่เอลีนะว้าหน้าเจมตัวบางใหญ่นึงนะว้ยซับไปแล้วตัวน้อยตัวนี้หน่าตัวนี้ตัวน้อยอ่ะเอาไปเสื้อคู่นี่ถ้าเบิล้ลทุกคนเชิญร้าน สวัสดีทุกคนมเอนี้มาพบกับจองกระตุ้นสาวผู้ไทยคือเก้านะทุกคนหลังจากห่างหายไปโดนบ่ได้ลงคลิปนะอืเอนี่ก็มีโอกาสจะลงคลิปเมนี่ทุกคนไปคุดแมงจีน,นูนหรือว่าแมงพิเรยวโนเขาเอิญนะแมงเขาโคลกแล่นนะทุกคนป้าทุกคนไปเบิ่งน้ำกันว่ามันมสิได้บ่ พูดเข้าไปพูดในป่าหมดแล้วทุกคนนะนะอ่ะทุกคนสิเข้าไปในดงตัวนี้แหละนะทุกคนอุปมเข้าไปในดงหมดแล้ทั้งโลกไอ้เจียมทางไปนะบ่ราะเขาป้าแน่นี่บ่มาไปกันเลยทุกคนไปทุกคนตอนนี้ก็เข้าไปในป่าเลยไปลวนน้ำกันทุกคน,นไปดูนน้ำกันว่ามันจีได้บ่อสอู้หูหนามันจับ ไปสามคนทุกคนสามนาฬิกาทุกคน ทุกคนอันนี้เรียกเคยย่านั่งนะใบนี้ย่ายยนั่งอันนี้เนาะหลแห้งนะทุกคนพวกเป็นป้าอยอ้เดินทางต่อทุกคนยังบ่หอดจุดหมายเนาะจุดหมายไปทางที่เขาจะไปหาแมงขนุนหรือว่าแมงข้อโคตรเล่น,นเดิทางมองหลายกั่เนะ มัน,นกำลังเข้าไปอยู่ในป่าดงตึ๊บหนานะทุกคนดูสิแล้วทุกคนเห็นละหูมหนันอะนี่เป็นไหมเนียน่ยถ้าเลื้นน้ำกันเนาะทุกคนว่าค้อจิกุดได้บอกรับงานแนะด่นี่จะโม้แต่นขุดไปเรื่อยๆนะีนน่สิเด็ดตัวไอ้เจมตัว,วเงี้ยโอขู่ตัวเงี้ยเลยเนาะ <c oughs> ฮีตัวนี้งาทุกคนเกข้นาั็ยังนีจหมายนี้ก็ได้มุนมาละมุนมาละทุกคนนะบวอีกัด้ โอ้นาทุกคนโอ้ได้จะตัวไอเจมโอ้ยมันสมาโซ่บังด้วยเจมบังดูบังดูนาทุกคนได้สองโตัวตัวนี้ด้นะจับแล้วนะอ้าวเฮ้ยเด้อนาทุกคนได้เห็นอี่แหละสิคุณ นาทุกคนเจอแลนี uh ่เจอไอิม้เจอตวนี่มาอ่าตัวน้ด้วยมาเอาตัวเีกน้ำมาป้าเอาซะนาทุกคนนี่ตัวน้อยด้เนาะมาทุกคนอาทุกคนตัวบางใหญ่นะเน่ ะโอ้ยมันโดนอีกละทุกคน <c oughs> แ๋ยวนึกว่าปลาเอ้าวก็ <c oughs> แจยวมันโดนไว้อะนนีนี่เวลาอยู่ที่นานทุกคนไายแล้วตัวนึ่งอุ้ยจกแล้วเหแล้วเนาะน้าได้แล้วตัวแรกเลยทุกคนเห็นแล้วจ้าทุกคน นี <Universe> ่ได้แล้วตัวที่หนึ่งเนาะว้าวตัวที่สองได้สามตัวเลยเบอร์คูดเบอร์คูดก็หนึ่งที่มันช้อนหลายตัวฮึคือบคุนคุนไป จะเป็นผู้จับเมื่อเก่งจับนี่ทุกคนเขาได้อะไรขุดลงไปแล้วก็มันก็สิเจอแล้วเนาะทุกคนเนาะขุดลงไปแล้วก็มันก็สิเจอเลยขึ้นอาได้หมแม่น่าทุกคน จเจอแล้วโนบังแน่มาทุกคน,กคนตัวนี้แหงง็งแกร่นะทุกคนค่อยแกเห็นตัวที่สองแล้วแบบเ o า c o ดไป c o ดไปแล้วก็มันก็สิเจอนะทุกคนนนะี่นี่ทุกคนตัวบังเนือน้อเนืะน,นี่ทุกคนตัวนี้นะค่อยซับมันนี่ พิธที่เขาคูดนะฮะสิคูดตามอันนี้นะทุกคนตามต้นไม้เห็นหู้มันหรือว่าขุยมันละหักาก็ขคูดลงไปแล้วก็เข้ากับสิเจอเนาะทุกคนเจอแม่งอันนี้เนาะพรสิคูดเหมือกเจออีลวทุกนคนกนี่นี่นี่ นี่ทุกคนบน่ได่ก็บางทีมันมีเฮ้าได้เลยหน้าซับแด้ตัวนี้นะอุย้ยกลดขาดแล้วทุกคนเอ้ยตัวนี้เจอโอเคทุกคนตัวนี้ได้แต่สองตัวหาตัวไม่เหมือนชิโล ได้อะไรทุกคนอ่ะมาจกคู่นี่ทุกคนเจอแล้วได้สองตัวตัวนึงซับตัวนึงบ่ซับนะทุกคนแม่งนี่แหละหูหาคุดพอดีหาคุดนะทุกคนอยู่น้ำป่าน้ำดงนี่แหละตามหมู่ต้นไม้เหล่านี้ด้วยทุกคนเห็นหูมันเือว่าขุยมันแล้วก็คุดลงไปแล้วก็ไมกนกระิืเยอะ ว้าเห็นเดี๋วทุกคนเฮจับนี่โอ้ตัวนี้ตัวง่ายเอรีนะอ่ะว้าหน้าเจียมตัวบงใหญ่นึงนะโอ้ยซับไปแล้วตัวน้อยตัวนี้หน่าตัวนี้ตัวน้อยอ่ะเอาไปเซอร์คูดหนุ่มโค้นี่ยนทุกคนนะโค้ดลงไปแล้วหำห้าสิเห็นไหมนี่เฮ้ยเจียมเงี้ยบางลุยับเอามาดูอืมหน้าทุกคนมันสะดูในนี้เนาะหน้านี่ พี่คุยเ oh, อาเองอ้าวตัวง่ายองีหรีเนาะชิโลไอเกมได้เอร์บอชิโลชได้อิละมันตกชิโลจบเนาะจบนี่เนาะผ่านเทมันละนี่ทุกคนคุยนี่ก็เจออิลแลนะนี่นี่ต <ts ap> ัว <puis> ที่สองกับทุกคน มันโดนเข้าไปละอืมขวดแล้วก็มันก็นโดนเข้าไปในกันนะทุกคนพ็โอโดนข้างลกอะไรนะไปายนีง่างมันจะเฮียไปใส่นี่มันโดนไปอดไรทุกคนไอนนะ้นะน่นนี่อือนี่จ้านี่ มันยู่เป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ข้ากระขูดตามนี้แล้วก็สิเจอะนะทุกคนเน้นก้าขาวคูดไปคูดไปจะพักนึงก็เห็นอีแล้วได้ทุกคนก็อู้ตัวเนื้อเลยเจออีกคือแบบมีอีกตัวหนึ่งโอ้ยโอ้ยเนงอดนงอดเนืงอดโอ้ยมันื้องอดเจออีแล้วทุกคน ตักเนยอนเนื้อนี่ง่ายงอะไรนี่นะเล่นคอยตันกองดนี่ทุกคนโอ้ตัวบกเนยเยเ้มเทมเลยทังง่ายนี่เปดไมูเลยอืมได้หลายเลยนะนี่ ซาบล้เนาะแม่เจี๊ยบอะมาละอะถือเอาเธอคู่ตัวดีมากเลยจังอุ้ยมาละเห็นอีกแล้วบังปลาเอาก่อนยุงครบนะยุงครบนะตัวใหญ่งแต่ตัวนี้เนาะ โอ้ยใหญ่เลยโอ้ยเราจะเสียงซ้ำืลยฮานะนะเจมเอาเว้นมาลูเรียกวบามาลาก็อย่าขูดบอกรีสีเหมิดนะโอ้ยฮึโอ้ยหสอบมุนบาล่าเก็บยามเอาคนลุน้าบาลาเอาคนแม่เจมหน้าได้อร่ะเห็นไหมฮานะโอ้ยมีหลายโตัวเลยในนี้นะ มุมส่วนนี้ได ah, ้รูก็คือว่าเห็นอยู่ขนาดนี้แม่นละหตัวน้อยตัวนี้ตแล้วเราคุกมันยิ่งดแม่มันหมดแล้วมันหลายตัวแล้วด้วยนั่นตัวมันได้หลายแล้วตัวนี้หายตัวไหมอืมอืมึ่งตัว้างหนังที่มึงมี นี่ทุกคนเห็นอีกแล้วทุกคนเค่อยๆเต็มตักขึ้นมาลยเห็นบ้าอืม,มข้าวขาสิเหล,ลือด้วยนี่ เหน่อยเลยฮะน่าเหนา่อยขนมมือตนแดงมอแล้วทุกคนคือทุกคนตอนนี้กำลังผ้าเดี่ยวกรับเนาะกำลังผ้าเดี่ยวอ้อยกรับ ตอนนี้กระเทงแล้วนะทุกคนนะเมยกับเมยนะทุกคนเมยเบิ้งน้ากันว่ามาสีได้หลายสำเล็จเมยเบิ้งยิ้เฮินพุ๊นเนาะนี่ทุกคนเบคุนแม่ขนุนกับมาฮอดแล้ววันนี้ก็ควายกบสีล้างเนาะล้างทำความสะอาดแล้วก็สิบเกี่ยมไปเฮ็ดเมนูแต่งกินเนาะทุกคนยยนี่ตบวังง่ายบักง่ายนะทุกคนง่ายคักง่ายเหน่งง่ายแทงง่ายบานะันได้หลายพร้อมสีล้างน้ำก็นเนาะ ในนี้พอดีเล็ตสายบาเองในขนมนี่ถ้าเบิร์นด้วทุกคนเช้าลั้นโอยล้างแล้วก็เสียนำไว้จักประมาณ10นาทีแล้วก็จังแอปเปิ้โค้นะทุกคนให้มันคายดินเราก็เพราะว่าเฮาคูดเอาอยู่ดินนะ

โอเคทุกคนวันนี้พ่อเก็เสียงสีแซ่ไว้มาแล้วประมาณชิฟแลที่พอ่อจะเอาไปโคเนาะค่อยกำลังสิเอาไปโคเนาะสิไปปุ๋งก้อนทุกคนจะไปโคกันล้างอีกก้อนไข่อะไรอื้มไข่มันอ่องตบนมือน,นี้ค่อยสิลงซีเม,มอร์โซ่ซีเม,มอร์เองเลย ออเ,เออหรือววาล่องล่องอันนี้เนาะทุกคนเนะนาะนาโต้ปักกือตุยนึ่งค่อยสิล่องปิดปิดีป้มาแล้วก็เอาไปโคเนาะปิดเอาลองดูไปโคเ,เอาไปบานบานเนาะถ่ายเจอโล เช่ญนะทุกคนอันนี้โโรนราโคบไ่ได้ทอดเนาะเพราะว่าขนทอดเนี่ยมันสิเปิงน้ำมันอันนี้เราเก็บโคเอา นั้นี้นะโอนถูกแล้วนะตอนนี้น่ารับประทานเลยโนะบแม่นกัแก,กี้ได้ทุกคนแม่นขนมน,นี่นะแม่ก้เ,เนนออยงเลือกปลาเไป,นนไเ,ปเซ้น,น้ำเลยา้น่ะันน<อ>นทุกคนตอนนี้กะต่มาฮุ่งอีกนะตัวนี้น you mm. mahumu pakoy, mahumu pakoy mahumu pakoy มัมขน,นมมมข่าหนูตักหุ่งมกไข่ปลาขอาน้าบะกมี่ข้าวแซ่บกะเดี๋ยวนี <c oughs> ้าวหวานนี่คือมะหมี่นะทุกคนขนุนมาเด้อทุกคนกินข้าวน้ำกัดเด้อกินขาน้าวเทุกอยกังแบบนี่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือมะกะทินี่แซ่บนะทุกคน ข้าวน้ำกันสำหรับคลิปนี้ค่อก็จาขอปิดคลิปลองเพลงทำนี้นะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปกันด้วยบ้าง